สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้พามาชมเจ้า รีโวครับผมโหลด1นิ้วนี่ กำลังเปลี่ยนโช้คครับเป็นโช้คโหลด G Shock นี่ฮะเป็นโหลด1นิ้วครับไม่ต้องตัดสปริงนะครับตัวนี้เป็นโหลดแบบใส่โช้คโหลดเลยครับ ความนิ่มถึงจะ ดีกว่าแล้วก็ ช่วงล่างจะไม่กินยางครับผมเพราะว่าถ้าเป็นรถตัดสปริงนะฮะค่า K ของสปริงหายแน่นอนแล้วก็ เวลายุบตัวเยอะทำให้รถกินยางหน้าครับอันนี้ก็เดี๋ยวทำการ เปลี่ยนโช้คโดยช่างหนอม ตัวนี้เป็นแกนใหญ่แล้วนะครับนี่ฮะ ลูกแกนโช้คครับ อันนี้แกนใหญ่ โช้คเดิมไหม อันนี้เป็นโช้คเดิม standard แกนเล็กนิดเดียวครับนี่ฮะ อันนี้เราเปลี่ยนใหม่แล้วเรียบร้อยครับ <coughs> อันนี้ก็เดี๋ยวรอประกอบโช้คด้านหน้าครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมสำหรับเจ้าวีโก้โหลดหน้าเป็นโช้คโหลดนะครับ ตัวนี้ นะฮะเป็นโช้คโหลด1นิ้ว ด้านหลังก็จัดแหนบ สายบรรทุกครับผม เสร็จเรียบร้อยอีก1คันครับผม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีเนาะสวัสดีครับ